สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะก็เหมือนเช่นเคยเลยนะคะ เราจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวในช่วงเวลานี้นะคะ มีดวงดาวทำการโคจรหลายดวงด้วยกัน ก่อนหน้านี้เป็นดาวพระอาทิตย์ค่ะ ถัดมาเป็นดาวพระศุกร์และในคลิปวิดีโอนี้เป็นการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธนะคะ ซึ่งระยะเวลาการโยกย้ายนั้นเกิดใกล้เคียงกัน ดาวพระพุธเป็นดาวที่เมื่อมีการโคจรโยกย้ายราศีแล้วจะส่งผลส่งอิทธิพลค่อนข้างรวดเร็ว จะไม่ได้ช้าเหมือนดาวดวงอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าเหตุการณ์ที่มันจะเกิดในระยะใกล้ๆนี้นะคะ จะมีอิทธิพลและส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ดาวพระพุธถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ และถือเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณนั่นเองค่ะ ในวันที่ 23 ตุลาคม ปี 2565 ไปจนถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 2565 ดาวพระพุธดวงนี้ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีตุลนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตานะคะ การที่ดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนปุตตะครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งทั้งดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรตั้งรับอยู่ในเรือนปุตตะก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวสหัชชะค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ดาวพระพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวเมื่อโคจรมาสมทบในครั้งนี้ มาอยู่ในเรือนปุตตะ ซึ่งเป็นเรือนของความคิดความอ่าน เป็นเรือนของการลงทุน เป็นเรือนของ การต่อยอดนะคะ เป็นในเรือนของเรื่องของความพยายามนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนช่วงนี้มันเป็นจังหวะที่คุณต้องพยายามไปก่อน แล้วผลจะตามมาทีหลังนะคะ เหมือนกับสุภาษิตโบราณเขากล่าวไว้ว่าหว่านพืชแล้วค่อยหวังผล นะคะมันจะเป็นลักษณะที่คุณต้องลงมือทำอะไรไปก่อน คุณต้องแสดงผลงานไปก่อน คุณต้องลงทุนไปก่อน แล้วกำไรตามมาทีหลัง คุณต้องพยายามไปก่อน แล้วความสำเร็จชื่อเสียงมันตามมาทีหลัง เงินทองตามมาทีหลัง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคาดหวังในเรื่องของผลสำเร็จ ให้พยายามไปก่อนนะคะ ปุตตะหมายถึงตามมาทีหลัง ปุตตะหมายถึงการลงทุน แน่นอนว่าการลงทุนมันไม่ได้จะสำเร็จภายในวันสองวันนี้แน่นอนนะคะ การทำงานของชาวลัคนาราศีมิถุนต้องอาศัยการวางแผน ต้องอาศัยการพิจารณาการไตร่ตรองและอย่ารีบร้อนนะ ดาวพระพุธโคจรมาร่วมกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาววินาศแล้วมาเจอกันที่เรือนปุตตะการทำอะไรที่มันผิดพลาดการตัดสินใจอะไรที่มันไม่ถูกต้องตั้งแต่ตอนแรก เหมือนเราติดกระดุมเสื้อ ถ้ามันผิดตั้งแต่เม็ดแรกมันก็จะผิดยาว ช่วงนี้ต้องรอบคอบให้มากขึ้นนะคะ ยิ่งดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนนี้เนี่ยเล็งไปยังดาวพระราหูด้วย ซึ่งเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูนะคะ จะทำอะไรก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบให้มากขึ้น ต้องระมัดระวังการมีปัญหากับคนรอบข้างญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมิตรสหาย ระมัดระวังคนมาเพ่งเล็งมาจ้องจับผิดนะคะ ระมัดระวังบริวารของตัวเองจะสร้างความเดือดร้อนคำว่าบริวารเนี่ยหมายถึง พนักงาน ลูกน้องของคุณ ลูกศิษย์ของคุณ หรือลูกหลานของคุณ แบบนี้นะคะอาจจะนำปัญหานำความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณได้ ก็ต้องพยายามดูแลกันให้ดีๆ แต่ถ้าในมุมที่ดีก็มีนะ ลูกหลานมีเกณฑ์ที่จะนำข่าวดีมาสู่ตัวคุณและครอบครัวนะ มันไม่ใช่หมายความว่าจะนำแต่ปัญหามาให้อย่างเดียว ในมุมที่ดีก็มี ในมุมที่ต้องระมัดระวังก็ดีก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะในช่วงนี้ดาวพระพุธซึ่งถือเป็นดาวของปาก ดาวของการเจรจา ดาวของการติดต่อประสานงาน ดาวของเอกสารโคจรมาอยู่ในเรือนดีๆแบบนี้คำพูดคำจามีโอกาสนำโชคลาภมาให้คุณค่ะ การดีลงาน การเจรจาประสานงาน การติดต่อกับคนทางไกลในช่วงนี้จะก่อเกิดลาภผลที่ดีนั่นเองนะคะ ส่วนในด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนกันบ้างนะคะ ถือว่ามีโอกาสดีๆเกิดขึ้นดาวถึง3ดวงโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ หมายถึงไอเดียความคิดความสร้างสรรค์ คุณมีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดการทำเงินหรือก่อเกิดช่องทางในการหาเงินหาทองได้เพิ่มขึ้น ใครที่มีอาชีพเดียว คุณจะมีอาชีพที่2 ใครที่มี2อาชีพ คุณจะเกิดอาชีพที่3 หรือเกิดช่องทางทำเงินช่องที่2 ช่องที่3มันไม่จำเป็นว่าจะต้องมากมายนะ เพียงแค่ว่าช่องทางมันมี ลู่ทางมันมีเข้ามา ก็ทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นใจชื้นขึ้นมาได้นะคะ เป็นจังหวะที่ชาวมิถุนขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ในเรื่องของการเงินการทอง หรือบางคนต้องการจะกู้ธนาคาร กู้จากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ ก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านนะคะ หรือใครต้องการขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว เพื่อนฝูงนะคะญาติมิตรหรือคนในครอบครัวก็มีโอกาสที่จะขอหยิบยืมได้นะ แต่ตัวคุณก็ต้องทำตัวให้มีเครดิตที่ดีให้ตรง ตามคำที่คุณพูดหรือให้สัญญากับเขาไว้ด้วยก็จะดีที่สุดเลยนะคะ ในจังหวะที่ดาวพระพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ โคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้จัดการเกี่ยวกับบ้าน รถที่ดินสำนักงานออฟฟิศร้านค้า มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ต่อเติมหรือซื้อของใหม่เข้ามา หรือนำรถไปซ่อมแซม ต่อเติมบ้าน ตรงนั้นมีจุดรั่ว ตรงนี้มีจุดพังก็ซ่อมแซมนะคะ ได้จัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์ของตัวเองนั่นเองค่ะ ก็เป็นจังหวะที่คุณจะได้ใช้เงินไปกับเรื่องของหลักทรัพย์ด้วยเช่นเดียวกันนะ ดาวพระพุธนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัว และเป็นดาวพันธุ โคจรมาเล็งกันกับดาวพระราหูแบบนี้ยังไงก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบในเรื่องของการเงินให้ดี วางแผนการใช้เงิน วางแผนการออมเงินของตัวเองให้ดี ก็จะมีมุมที่ดีเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะ ดาวพระพุธ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์ ดาวถึง3ดวง โคจรมาอยู่ในเรือนอารมณ์ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะ ปุตตะหมายถึงอารมณ์ ระมัดระวังความใจร้อน ระมัดระวังบางคำพูดที่มันอาจจะไม่น่ารัก ระมัดระวังการเหวี่ยงการวีนการชักสีหน้าให้ดีนะคะ ไม่อย่างนั้นคนรอบข้างเขาจะรู้สึกไม่ดีกับคุณ อันนี้ก็เตือนกันไว้สำหรับชาวมิถุนนะคะ ในจังหวะที่ดาวพระพุธโคจรเดินเร็ว เดินเสิร์ชเดินหน้าแบบนี้อารมณ์แปรปรวนง่ายนะ อย่าลืมเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวมิถุนค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ